รายชื่อคนที่สมัครสมาชิกช่องคลาส A ขึ้นไปจะมีชื่อขึ้นทุกคลิปแบบนี้เลยครับ สมัครกันเลย
อยาก ID เทพไม่ต้องกลัวใคร เติมเงินกับขั้นเทพ เติมราคาถูกกว่าท้องตลาดแถมเติมปุ๊บเงินเข้าทันที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซุปเปอร์สตาร์กีกี้กับคอนเทนต์ที่ใครหลายคนคิดถึงครับ One Punch Man The Strongest ในวันนี้เรากลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่ไปกรุงเทพมานะบางคนบอกพี่กี้ครับ พี่ครับพี่มีเล่น One Punch Man นะครับ มันก็ on อยู่ทุกวันนะน้อง 620 เล่นอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไปเที่ยวปีใหม่ต่อด้วยไปกรุงเทพบางคนบอกว่าพี่ยังทำคลิปบอลได้เลยทำไมพี่เล่น One Punch Man ไม่ได้ คือตอนนี้พี่กำลังตีตลาดอีกหนึ่งเกม ก็คือเราจะ stream กัน2เกมนั่นแหละ One Punch Man กับเกม FC Mobile เกมฟุตบอลนะฮะ เพื่อที่จะเอาฐานคนในช่องเนี่ยให้มันเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าหลังๆเนี่ย ในเกม One Punch Man คอนเทนต์แทบไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว ขนาดเซิร์ฟเวอร์ 620 พี่ไม่ได้ทำมา 9 วันใช่ไหมสภาพไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมน้อง เชื่อป่ะ ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ กิจกรรมมันน้อยมากนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ละกัน แต่วันนี้เรามาในเซิร์ฟเวอร์ 575 ครับ กับ ID ของฟุกมาเกลือ เย้ ฟุกมาเกลือ ให้ ID เรามาเพื่อที่จะสุ่มโกเคสึ UR เข้ามาใน ID ครับ เขาเก็บไว้เยอะมากเลยนะ เก็บไว้ 259 ตั๋วดำนะครับ ก็บอกว่าอยากได้โกเคสึเนี่ย part 1แล้วก็อยากจะได้จักรพรรดิเด็ก UR ในต้นเดือนด้วยแล้วเดี๋ยวจัด งานนี้ตั๋วไม่เหลือสุ่มเด็กแน่นอน เฮ้ย มันต้องได้ก่อนการันตีสิฟะ มาดูกันก่อนว่า เขามีทรัพยากรอะไรบ้างก่อนที่จะเปิดหาโกงแค่เสื้อ UR ไม่มีอะไรเลยนะครับ หินปีศาจอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเริ่มใหม่หมดเลย ถ้าเกิดว่าอยากได้ภายใน 180 ใบจำเป็นที่จะต้องมีหินปีศาจออก 1 อัน หรือว่าอยากได้ก่อนการันตีก็ต้องมีหินปีศาจออกก่อน 2 ก้อน แล้วก็ลูกแก้วของโกเคสึออกก่อนอีก 1 อันก่อนที่จะมาถึง 180 ครับ เขาเปิดไปแล้ว 10 อันนะ ไม่เป็นไร เปิดเกลือแล้ว 10 อันแหละพี่จัด <laughs> จัดต่อไปนี่น้องชายมาลุยกันเลยครับ กิจกรรมโกงแค่เสื้ออยู่ไหนเอ่ย อ่ะมาแล้วตู้นี้ครับโกเคสึถือว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้ทีมอึดขึ้นนะฮะ damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ทำให้ทีมยืนได้นาน ก็น้องเขาคงคิดมาดีแล้วล่ะ ว่าจะเอาตัวเทพๆแบบนี้ครับไปยืนคู่กับจักรพรรดิเด็ก UR ทีมจะได้แข็งมากยิ่งขึ้น ไฟนมาต่อยมาแล้วขอเป็นหินแล้วกันนะ ขอการันตีก่อนเอาหินมา หินออกไหมหินปีศาจยังไม่มา โลที่ 3 ครับ ใบที่ 30 ของตั๋วดำในเซิร์ฟเวอร์ 575 ของฟลุกมาเกลือ เดี๋ยวอัปเดตนะครับเซิร์ฟเวอร์ 620 เนี่ย ตอนนี้มีตั๋วดำอยู่กี่ใบว่า 80 กว่าใบ แล้วก็มีตั๋วเหลืองครับ 200 ใบหรือมาเปิดนะทำคลิปเปิดมาได้อะไรไหมไม่ได้ เกลือเหมือนเดิมไม่รู้ว่าฟุกเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าให้พี่สุ่มให้แล้วมันจะออกตัวดีๆเกลือเละเทะไม่ใช่ดูคนในช่องเวลาให้พี่สุ่มวันพันแมนนะออกแต่เกลือแต่คราวนี้ตั๋วเยอะใครโทรมาอีกเนี่ย เวลาอัดคลิปชอบมีคนโทรมาวะเหลือจะเชื่อ อ่อนเพลียจะพูดใครว่าแฟนโทรมา ฮัลโหลครับฮันนี่ ฮันนี่ฮัลโหล อัดคลิปเกมค่ะ ทำไมเหรอ คิดถึงแล้วทานเสร็จโทรหาค่ะ โอเคครับ คิดถึงนะ เหมยลี่ไหนไม่ใช่ โลที่เท่าไหร่วะเนี่ยแฟนโทรมาไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่นะครับเปิดไปรัวๆขอให้ได้ออกหินปีศาจหินปีศาจไม่มา เฮ้ย ดวงมันจะแย่ไปหน่อยนะเปิดแล้วมันไม่ได้อะไรขนาดเนี้ย มาแล้วฟุกจงภูมิใจในตัวพี่เถอะพี่จะทำให้แกเกลือเฮ้ยทำให้แกได้ก่อนการันตีให้ได้มาแล้วหินปีศาจแบบนี้ครับ มันก็ การันตีแล้วว่าไม่เกิน180ใบแน่นอนฟลุกทำใจร่มๆทำใจเย็นไว้แถมอาชูร่าโหมดกระโดดต่อยมาให้อีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ย อ๋อมีการให้โหวตให้คะแนนเกมวันพั้นแมนด้วยนะเดี๋ยวค่อยให้ทีหลังครับตอนนี้เรามีหินปีศาจอันนึงละ ขอหินปีศาจอีกหนึ่งแล้วก็ลูกแก้วอีกหนึ่งก่อน180ใบ อยากได้ก่อนการันตีเพื่อให้น้องเราได้ภูมิใจครับออกมาเปิดมารัวๆขอก่อนเลยได้หรือไม่ไม่ออก คือ ID พี่เองเนี่ยเซิร์ฟเวอร์620เราได้ก่อนการันตีทั้งในส่วนของแฟลชประกายแสงครับเปิดแค่130ใบแล้วก็ยุง UR เนี่ยเปิดแค่150ใบเท่านั้นแต่ ID น้องเนี่ย พี่ว่าเห็นครับคล้ายครับคาแล้ว พี่เริ่มเห็นแววแล้วว่ามันไม่สวยแน่นอนดูแล้ว ไซตามะเห็นอุกกาบาตนั้นก็ขอกระโดดชาร์จพลังแล้วอุบาทตกมาบ้าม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 ตัวดีๆออกมาไหมไม่มา ตัวไก่แจ้ รุยกันต่อตั๋วมันมีเยอะถ้าน้องเปิดหมดนี่น้องจะมีไว้เปิดจักรพรรดิเด็ก UR ไหมเนี่ย มา1 กุมภาพันธ์นะครับจักรพรรดิเด็ก UR ไม่ได้วะ กี่ใบละ ไปเช็คก่อน สุ่มเพลินหรือมันเจ๊งไปหมดทำไงอะตอนนี้สุ่มไป100มีโอกาสอยู่ครับขอก่อนการันตีก็ต้องได้อย่างละหนึ่งอะ หินปีศาจหนึ่งลูกแก้วโกงแค่เสื้อ UR 1อะจัดมา ใบที่110จัดไปได้แบบบัมบัมคือลือออกมาเป็น SR เบิ้ลขออีกอันหนึ่งไม่มา มีแววการันตีใบที่120ครับเป็นพี่นะตอนแฟดนี้พี่ได้ไปแล้วน่ะใบที่120ดวงของราชากีกี้ใบหินมาหนึ่งอันแล้วขอลูกแก้วน้องชาย ขอลูกแก้วอีกอันเดียวได้ไหมเขาจะได้ภูมิใจในตัวฉันใบที่130ครับลูกแก้วกลมกลมของโกงแค่เสื้อจงออกมาโบบาโบเบบาโบไม่มา เฮ้ยยังมีโอกาสลุ้น ยังมีสิทธิ์อยู่ครับ ยังมีสิทธิ์แล้วก็ถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าได้การันตีก็จริงอ่ะเราก็จะมีหินปีศาจเพิ่มอีกหนึ่งก้อนไปใส่ตัวอื่นได้มีโหลดหน่อยนะมีโหลดแบบนี้โอ้โหสีทองอลังชางวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าโกงแค่เสื้อล่างหนึ่ง มาทำเพื่อเกิดมาทำเพื่อโกงแค่เสื้อล่างหนึ่งแล้วไม่มีด้วย ยังไม่เคยได้เลยเนี่ยเล่นแต่เซิร์ฟเวอร์575เนี่ย ยังไม่มีโกเคสึเลยครับมาลุยต่อขอหน่อยก็แล้วกัน ใส่ตมะเห็นลูกกระบะก็ขอเป็นลูกแก้วกลมๆจงออกมาโบเบบาบูโบ เท่าไหร่แล้ววะ ประมาณ150แล้วมั้ง ใส่ตมะเห็นลูกกระบาดดังนั้นก็ขอชาร์จพลังแล้วก็ต่อยไปลูกแก้วกลมๆมาไหม อาชูร่าโหมดไม่มา เช็คก่อนเช็คของก่อนไปกี่ใบแล้วเนี่ย ตอนนี้เปิดไป160โอ้สภาพเปิดอีก20การันตีแล้วอะ เพราะงั้นวัดกันที่โลนี้ครับถ้าโลนี้ออกลูกแก้วถ้าแบบว่าเราได้ก่อนการันตีถ้าไม่ออกก็คือการันตี180อะ มาลูกแก้วกลมๆโกแค่สื่อ UR จงมาบาเบโบบาโบไม่มาเรียบร้อยการันตี เฮ้ยเสียใจด้วยน้องชายอย่างนี้จะมีตั๋วพอเปิดจากพระเด็ก UR เดือนหน้าไหมเนี่ย ใบที่180อย่าบอกนะออกโลนี้เรียบร้อยลูกแก้ว ลูกแก้วมันมาออกอะไรตอนนี้วะฟุกบอกว่ามึง กีกี้ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ มาออกนี้ไร้ความหมายมากเลยนะเพราะว่ามันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้นึกออกปะถ้าได้หินปีศาจมันยังดูดีกว่าอีกครับงี้ลูกแก้วมันเกินเนี่ย เรียบร้อยหินก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์อันนึงแล้วกันมาเดี๋ยวเราประกอบร่างให้ครับโกเคสึ บอกเลยว่าทีมน้องจะโหดขึ้นเยอะเพราะว่าราชากิฟุนิสสุ่มให้ครับแน่นอนว่าอยากสุ่มโหดๆก็ต้องเติมขั้นเทพครับเติมเกมในราคาที่ถูกไม่เกลือแน่นอนถึงแม้ว่าเกลือก็ไม่เจ็บตัวมากเพราะว่าเราเติมถูกจากขั้นเทพอย่าลืมนะครับไปเติมขั้นเทพบอกด้วยว่ามาจากช่องซุปเปอร์สตาร์กีกี้ครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกเงินจากขั้นเทพนะที่คนไปคอมเมนต์กันไว้แชร์ลิงก์ของขั้นเทพแล้วก็เขาจะมีแจก5คูปองแบงค์ส้มนะครับให้กับ100อันดับแรกแล้วพี่จะไลฟ์สดแจกหาวันอยู่ตอนนี้วันยังไม่ว่างแต่ตอนนี้มาขวานร่างโกงแค่เสื้อยา บูเบบาวโคตรเท่โคตรแข็งโคตรตึงโคตรอันตราย โกงแค่เสื้อ UR ครับมาสู่ไอดีของฟุก หวังว่าฟุกไอดีจะโหดขึ้นนะพอมีตัวนี้แล้วนะครับก็จะเป็นตัวแบกทำให้ทีมอึดขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็นตัวที่ดีน้องชายแต่ไม่เอาจะดีกว่าหยอกหยอกหยอกเล่นได้เล่นได้ดีนะครับพี่อ่ะไม่เอาเพราะว่าเมตาใหม่มันจะเป็นพวกราชาทะเลอะไรพวกนั้นไงพี่เก็บตั๋วไว้สุ่มราชาทะเลนะครับแต่น้องฟุกบอกว่าฉันไม่รอแล้ว ฉันจัดตัวนี้เลยแล้วพี่ก็จัดให้ตามคำขอเดี๋ยวไปดูทีมเขาก่อนครับทีมเขาที่ใช้อยู่หน้าตาเหมือนจะมียุงด้วยนะ เหมือนมียุงมีแฟลตก็ถือว่าแรงอยู่ฮะ จัดมาเป็นคอ เอานี่ใส่เข้าไปดิใช้คอเกียวโรเซียโร่แล้วก็วัคซีนออกไปนี่อย่างสวย จัดประมาณแบบนี้กำลังดีครับทีมแข็งมากเลยนะเอาจีนอสออกไปก็ได้ จีนอสใส่นี่โอเคทีมปีศาจ โคตรแจ่มมีแฟตกับทัตสึมากิที่เป็นฝั่งฮีโร่นะฮะก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณนะน้องฟุกที่เอา ID มาให้เราสุ่มนะครับการใส่เนี่ยทำให้พลังอันดับ900สภาพ โอ้โหเป็นพี่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยเล่นมาให้ตายพลัง900สภาพเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้านู้นมาพูดคุยกันครับเป็นคลิปล่าสุดที่เราทำวันพั้นแมนนะวันที่35ครับเมื่อประมาณ11วันที่แล้วใช่เหรอวะ ฮะมันมีมากกว่านี้ไหม บ้าเหรอ11วันนะพี่ไม่ได้เล่นเวอร์ขนาดนั้นพี่น่าจะอยู่ยาวแล้วเดี๋ยวลองย้อนไปดูก่อน
เอาละครับอยู่ดีเกม FC Mobile
FC Mobile เด้งมาแป๊บนึงนะพี่ลองหาก่อนบ้าผิดวันวันนี้
เติมเงินกับขั้น
เติมเงินกับขั้นเทพ
เทพเติมราคาถูกกว่าท้องตลาด
เติมเงินกับขั้นเทพอันนี้ต่างหากล่ะนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะวันที่36ของเซิร์ฟเวอร์10วันที่แล้ว <laughs> ไม่นำคลิปโอนแรกครับพี่ต้า TAR Sport นะครับ รอน้องฟูบุกี้นะฮะขอบคุณพี่ต้าด้วยที่มาคอมเมนต์กันนะเปิดหัวใจให้ก่อนครับหมุนวงล้อเอาเพชรหรือว่าของส้มดีครับถ้าเกิดแรกๆเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เอาของส้มของทองเพราะว่าจะทำให้เราอะ PVP เก่งต่อสู้เก่งและพลังไปไวแต่หลังๆเนี่ยเอาเพชรล้วนๆน้องชายนะฮะอยากได้อาวุธเฉพาะของทัศร่าง2มันจะมีกิจกรรมมาไหมครับมันไม่มาเร็วๆนี้แล้วล่ะมันเพิ่งไปเองอะน้อง ลง FC Mobile วันไหนครับ ลงทุกวันลงจนแฟน OPM บอกว่าพี่เลิกเล่น OPM แล้วเหรอครับ เวล52พลัง 200,000 ช้าไหมครับช้า สไตล์ช้า ผม <coughs> ดูดวงพี่ละ เดือนหน้าเด็ก UR การันตีนะสภาพก็พี่ได้ก่อนการันตีมาทั้งแฟลตประกายแสงทั้งยุงไงพี่ว่าเด็กพี่ก็น่าจะการันตีดูแล้วว่า คุณแบงค์ครับผมจะเริ่มเล่น625เดี๋ยวนะเรียกแบงค์เดี๋ยว มันแปลกๆว่ะเฮ้ย พี่ตอบไปแล้วเปล่าวะ เม้นเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเดจาวูจังวะ เรียกพี่แบงค์เลสเตอร์อีก
เอาละครับอยู่ดี
เดี๋ยวขอดูก่อนดิว่าเราข้ามอะไรไปหรือเปล่าโอ้ยข้ามวันอีกแล้ว
รายชื่อคนที่สมัคร
วันที่เราต้องตอบคือวันที่37อย่างมั่วเลยก็ว่าเอ๊ะทำไมตอบไม่ได้คอมเมนต์66คนนะครับคลิปที่แล้วขอโทษนะพี่กี้ผมจะไปจำชื่อแบงค์มาจากไหนไม่รู้เอาแล้วตอบมันด้วยแบงค์เลสเตอร์ไงต่อยาวๆคลิปสนุกมากครับรู้เรื่องขอบคุณกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะยิ่งน้องชอบคลิปพี่วันพั้นแมนหรือว่า FC Mobile พี่ก็ดีใจทั้งนั้นตัวต่อจากดักชายคือตัวอะไรครับต่อจากดักชายน่าจะเป็นโกริบาสป่ะ กิจกรรมที่แจกของขั้นเทพแจกตอนไหนครับนี่แหละใกล้จะไลฟ์แจกแล้วไม่เย็นนี้ก็เย็นพรุ่งนี้พี่ติดธุระเยอะมากเลยครับพี่ครับควรเอาเด็ก UR ก่อนแล้วข้ามแฟดดีไหมครับแล้วก็ผมทำแฟด SR บวกได้ด้วยครับ เอาเด็ก UR ก่อนแล้วก็ไม่ต้องเอาแฟดละไปเอาพวกราชาทะเลดีกว่า พี่ทำคลิป FC หน่อยครับผมดู stream ไม่ทันนะทำไปแล้วนะเพิ่ม ตู้อัปเรตโบรอส SSR มาอีกทีตอนไหนไม่แน่ใจอ่ะมันต้องรอตอนต้นเดือนอ่ะแล้วมันจะบอกเลยว่า4ตัวที่เพิ่ม rate เดือนนั้นน่ะมีตัวอะไรบ้าง สุ่มตัวม่วงได้โกเคสึ SSR บวกตั้งแต่40ใบดวงดีไหมครับดีดิแล้วก็เอามาใส่ทีมเลยเพราะว่ามันจะทำให้ในทีมมันอึดขึ้นอยากให้มีจักรพรรดิ Homeless UR มากครับสายพลังโหดๆพี่ก็ชอบนะจักรพรรดิ Homeless อ่ะแต่ว่าเกมมันซื้อลิขสิทธิ์แค่ถึงซีซั่น2อ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมขั้นเทพแจกแบงค์ส้มยังครับยังนะครับในวัน2วันนี้ใกล้ใกล้แจกแล้ว ผมเพิ่งกลับมาเล่น OPM ครับพี่กี้เล่นอยู่เซิร์ฟ625เล่นระยะยาวทำไมไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลยหรือว่าใหม่สุดคือ625ใช่ไหมตอนนี้ ตัวดำออกวันไหนเหรอครับถามผู้รู้ตัวดำเนี่ยมันจะมาวันที่สิ้นเดือนจะออกประมาณวันที่11 12แล้วก็มาอีกทีวันที่14แล้วออกอีกทีประมาณวันที่21 22โดยประมาณครับตัวดำออกวันไหนนะผมสุ่มยุง UR ไป138ใบเองครับถ้าไม่มีเศษ8ใบด้วย ฮะมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกสุ่มทีละใบมีตัวดำ100กว่าใบไม่พอยัดเพิ่มควรเสี่ยงยุงไปแก้โกกลางเดือนใหม่ครับหรือว่าเก็บเอาเด็ก UR นี่เด็ก UR ดีกว่าครับอย่าบอกนะพี่ตอบช้าไปอ่ะป่านนี้ไม่สุ่มโกไปแล้วเหรอ ยุงราชาเกกี้อู้งานครับเบื่อเจง ไม่น่าเชื่อครับตั๋วม่วง160ใบอย่างเกลือได้ทุกตัวยกเว้นหินโก เอาด้วง SSR บวกโกเคสึหรือว่าโบรอสดีครับเอาโกเคสึดีสุดนะในเนี้ย เติมขั้นเทพเติมโหดเติมถูกเติมไวมากครับนะขั้นเทพดีมากนะใครไปเติมขั้นเทพบอกด้วยมาจากช่องกีกี้ ชาวต่างชาติมาว่าไงวะเนี่ย150ใบจะได้ UR ไหมครับมีโอกาสเพราะพี่ก็ได้นะ ดึงให้มันตึง จะมีตัวมากลางเดือนไหมครับมีต้นเดือนกลางเดือนมาอย่างกลางเดือนนี้ก็เป็นโกเคสึ โซนิก UR ยาวเปล่าครับพี่หรือพี่ใกล้ได้เนี่ยน้อง620โซนิกใกล้มาแล้วบอกยาวเหยียดแน่นอนกิจกรรมป่องม่วงมาวันไหนครับยังไม่เห็นเลยอ่ะ เดอะไนท์บอกสนุกมากครับเดอะไนท์ห่างหายไป9วันเดอะไนท์ไปหา FC Mobile มาเล่นไปจะได้หวดบอลกันด้วย โดน part 2สยองเลยกีกี้ ฟาร์มยังไงถึง220ตัวแดงครับสายฟรีก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาเพชรไปซื้อแพ็คตัวแดงที่มันราคาถูกพี่มีคลิปสอนอยู่แล้วนะในเรื่องของตัวแดง ทำโซนิก5ดาวดีไหมครับก็แรงนะโซนิก5ดาวนะแต่ว่าเอาตัวใหม่ๆดีกว่า หายไปไหนช่องกิกกี้นานจำกันได้ไหมชานนท์จำได้ครับคน donate จำได้หมดนะ ขอบคุณอูนะฮะส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับกัน มีตั๋ว136ใบทันโกไหมครับนะทันไหมครับตอนนี้น่าจะทันอยู่แล้วพี่ครับถ้าไม่ทันเด็ก UR ควรสุ่มตัวอะไรดีครับผมมีตั๋วดำ37ใบ ราชาทะเลลึกจ้องตาเล่นคุณ624ผมเอาแฟลต กีนอสระเบิดทีลูเรื่องร้านขั้นเทพบิดไหมครับไม่บิดครับขั้นเทพเติมกันเยอะนะแล้วก็เติมถูกเติมไวเข้าทันทีด้วย ใบเดียวได้ลูกแก้วยุงเวอร์นะแบบนี้ก็เกลืออยู่ดีเพราะว่ามันเอามาหลอกให้เราสุ่มต่อปรากฏว่าสุ่มต่อปั๊บหินไม่ออกเกลือเละเทะ เอาอะไรดีระหว่างแฟดรีเทิร์นเด็ก ราชาทะเลเอาเด็กดีกว่ากิกกี้คลั่ง <laughs> ผมสายฟรีครับเอายุงหรือว่าจักรพรรดิเด็ก UR เอาจักรพรรดิเด็กดีกว่าครับมันเป็นตัวคอที่เล่นยาวๆอ่ะ ผมเกือบเลิกเล่นแล้วแต่พี่ไม่เลิกนะพี่เล่นยาวๆแต่คนชอบหาว่าพี่เลิกเล่นพี่งงเลย โค้ดใหม่ OPM 2501 OPM นะไม่รู้ของจริงไหมเนี่ย ผมมีตัวดำ37ใบทันราชาเทลึกกับคุกุกี้ไหมทันโย เล่นมาพร้อมกับพี่ไม่มีของทองที่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยพี่ไม่มีโจมตีความไวอย่างเกลือเลยอะ รอจัดฟูกิมาหยุดแฟดของราชามาเลยเหรอพี่จะรอ ขั้นเทพดีจัดครับผมเติม 2,800 กดแพ็ค359 ได้คุ้มจัดเห็นไหม เวลาเติมขั้นเทพอ่ะมันจะดีมากๆครับ 2,800 นะกดได้359 เลยถูกไปเยอะเกือบร้อยอ่ะ เซิร์ฟใหม่ผมสุ่มตั๋วม่วง9ใบหลุด rate ได้หน้ากากหวานร่าง2พี่กีแนะนำเรื่องการ์ด buff หน่อยครับโอเคเดี๋ยวทำคลิปแนะนำเรื่องการ์ด buff ให้ส่วนใหญ่เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการไล่โจมตีที่มันเกิดสถานะมากกว่านะไอ้พวก damage อื่นๆไม่ค่อยเน้นเดือนหน้าเป็นตัวอะไรครับ support ยังไม่รู้เลยอะ support อะไรมาพี่กี้ครับ return ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรครับเดี๋ยวรอติดตามนะเพราะว่า support มันจะหมดใน30นี้ส่วน return ก็เนี่ยโกเคทซึ ตัวละครเรา rate up ตัวต่อไปตัวอะไรครับนะตอนนี้มันเดือนไหนแล้ววะ จำได้ว่าตอนท้ายมันจะเป็นตัวไก่อะไม่อะตอมิกคิสตันก็ตัวโกริบาสหรือเปล่านะน้องชายบิด